สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือฟักทองนั่นเองนะคะ ตอนนี้แอนกำลังนึ่งฟักทองอยู่นะคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมปังฟักทองกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอเวลาไปนึ่งฟักทองให้สุกก่อนนะคะ น่าจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอนได้ ตัดให้เขาชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ก็นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ได้ที่หรือยังนะ สุกหรือยังเอ่ย โอเค น่าจะสุกแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองออกมาบดกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ฟักทองนึ่งก็อยู่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมบดด้วยนี่นะคะ เครื่องบด ใช้เครื่องบดมันฝรั่งเอาก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในระหว่างที่เราบดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยเลยนะคะ ทีเดียวเลย บดผสมกับฟักทองเอาไว้ก่อนเลยนะคะ สำหรับน้ำตาลทราย ฟักทองนี่ก่อนนึ่งแอนปอกเปลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาบดได้เลยนะ ไม่ต้องเอามาปอกเปลือกซ้ำอีกนะคะ โอเค แล้วก่อนที่เราจะนำไปทำขนมปังนะคะ คุณผู้ชมเราต้องรอให้ ฟักทองบดของเรานะคะ อุ่นลงมานะคะ ถึงประมาณ สี่สิบ องศาก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปตีกับแป้งขนมปังนะคะ ค่อยเอาไปนวดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งสุกหมดนะคะ ยีสต์ก็แบบตายเรียบนะคะ เดี๋ยวจะเอ๊ะขนมปังทำไมไม่ขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ บดฟักทองแล้วก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะคุณผู้ชม อาจจะเอ่อทำให้เย็นด้วยการใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ช่องฟรีซอะไรแล้วแต่เลยนะคะ ก็แอนก็จะบดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาคลายความร้อนแบบนี้นะคะ จนกว่าอุณหภูมิของเขานะคะ จะเย็นลงจนได้ที่นะคะ ก็คือไม่เกิน สี่สิบ องศา ไม่เกิน สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ฟักทองนะคะ ก็เย็นจนได้ที่แล้วนะคะ อยู่ประมาณที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แอนก็จะเทในส่วนของฟักทองบดนะคะ ลงไปในเครื่องนวดเลยนะคะ วันนี้สูตรที่เรานวดนะคะ จะทำขนมปังนะคะ ใส่โลฟ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ได้ สอง โลฟด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครจะทำเล็กๆนะคะ ทำโลฟเดียวก็หารสองนะ หลังจากนี้ก็จะใส่เกลือลงไปนวดผสมนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะแอนก็จะใส่แป้งขนมปังนะคะ ที่ เทผสมกับนี่นะคะนมผงนะคะ เทรวมกับแป้งนะคะแล้วค่อยใส่ลงไป รวมถึงนี่ด้วยนะคะยีสต์นะคะแอนก็จะเทผสมรวมกับแป้งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลงไปนวดกับฟักทองนะ พร้อมแล้วก็เทแป้งลงไปเลยนะคะ ในช่วงแรกๆเขาอาจจะแห้งๆหน่อยนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคุณผู้ชม นวดไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเค สังเกตได้ว่าแป้งเนี่ยเริ่มรวบเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะใส่ เนยลงไปนวดผสมเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากใส่เนยลงไปแล้วนะคะแอนจะใช้เวลานวดประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
หลังจากที่เราใส่เนยลงไปนวดผสมแล้วนะคะ เนื้อขนมปังนะคะเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนวดผสมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็นวดจนครบเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอนจะนำโดขนมปังนะคะออกมาที่แผ่นรองนวดนะคะเพื่อที่จะตัดแบ่งแป้งแล้วก็รอขึ้นรูปเลยค่ะ แผ่นรองนวดกับโดขนมปังนะคะดันสีกลมกลืนกันซะงั้นนะวันนี้ ขออภัยด้วยนะคะถ้าเห็นไม่ชัดนะเออลืมคิดไปว่าเขามีสีเหลืองเหมือนกันนะคะสำหรับโดขนมปังวันนี้นะ วันนี้ขนมปังเป็นยังไงบ้างได้ฟิล์มหรือเปล่า โอ้โหคุณผู้ชม ดีงามมากๆสำหรับฟิล์มวันนี้นะคะ เอาละวันนี้แอนจะพักแป้งรอบเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาตัดน้ำหมัก ตัดน้ำหนักโดขนมปังกันเลยนะคะ ก็จะตัดเป็นหกก้อนนะคะก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกรัมนะคะ โอเค ได้หกก้อนแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะคลึงกลมเลยนะคะ โอเคนะคะเอ่อก็คลึงกลมให้หน้าเรียบตึงนะคะทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะให้เขาคลายตัวนะคะประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปจริงกันค่ะ อย่าลืมหาอะไรมาปิดเอาไว้ด้วยนะคะกันหน้าขนมแห้งนะคะ เอาล่ะมาขึ้นรูปกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้เตรียมพิมพ์เอาไว้แล้วนะคะก็จะเป็นพิมพ์โลฟแบบสี่ร้อยแปดสิบกรัมแบบนี้นะคะ เริ่มจากก้อนแรกนะคะ เอาด้านหน้าเรียบลงด้านล่างนะคะด้านล่างเลยนะคะ จะขึ้นรูปแบบโชกุปังนะคะคุณผู้ชม พับสามทบแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดออกอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการขึ้นรูปแบบสวิสโรลนะคะ ที่เราทำกันบ่อยๆ ปลายด้านนี้ก็จะกดให้บางนะคะ ใช้วิธีรีดเอาก็ได้นะคะ จะได้ง่าย เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บด้านล่างให้มิดเลยนะคะ แล้วก็ นำใส่พิมพ์เลยค่ะ ใส่พิมพ์ลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้กำปั้นกดๆนะคะ กดลงไปเลย โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้แป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่าเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คแป้งกันดูอีกทีนึงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็ขึ้นฟูได้ที่เลยนะคะ เต็มที่เลย พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะนำเข้าอบนะคะ เราจะมาทาหน้าขนมปังด้วยนมข้นจืดนะคะ ผิวหน้าขนมปังเขาจะได้เนียนสวยนะคะคุณผู้ชม ทาบางๆให้ทั่วเลยนะคะ โอเค แค่นี้ก็พร้อมนำเข้าอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ สุกออกจากเตามาแล้วนะคะ น้องเติบโตแบบไม่มีอะไรกั้นคุณผู้ชม ใหญ่โตมโหระทึกมากนะคะ เห็นไหมเนี่ย อื้อหือ ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ออกจากเตามาร้อนๆนะคะ เราก็จะทาหน้าขนมด้วย นมข้นจืดอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะพักขนมปังให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่เราจะมาสไลด์นะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ขนมปังวันนี้นุ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ มาเริ่มฉีกดูเนื้อของขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ ขนมปังของเราวันนี้ดูสิคะคุณผู้ชม มันมีเยื่อมีใยมันนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะคะ เนื้อเขาดีมากๆเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง AnnMade กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว พร้อมๆกับขนมปังฟักทองนุ่มๆสูตรนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ